อืมอ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับเดี๋ยวที่ไม้ส่งมาคืออะไรโพสต์รูปแล้วโดนเหรอรูปนักมวยน่าจะช่างเนี่ยนะ
ใช่
เออ
มันละเมิดละเมิดกฎอะไรก็ไม่รู้
ไม่เป็นไร คราวหลังก็ไม่ไม่ไม่แต่ผมว่าเขาเคยโพสต์แล้วโดนเหมือนกันนะของผมโพสต์ของช่องเจ็ดมั่งแล้วโดนผมก็เคยโดนทีนึงแบบเนี้ยถ้าผมจำไม่ผิดนะ
เออ
ผมเคยโพสต์ของช่องเจ็ดทีเราก็ไม่รู้ไปละเมิดอะไรเนาะเพราะมันก็ไม่ได้แปะอะไรแปะแค่ Muaythai2000 ไม่รู้ไปลิขสิทธิ์อะไรตรงรูปหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ ทีนี้วันหลังก็ยังไงก็หน้าช่างก็ไม่ได้แล้ว
อืม งงเลย
โอเค เดี๋ยวมันก็จะโดนปิดก้งปิดกั้นหรือเปล่าไม่รู้โดนยังไงเนาะแต่ไม่ไม่ไม่ปิวใช่ไหมไม่ปิวมั้ง
อย่างอย่างเขาบอกแค่เตือนเฉย
ผมมาเคยโดนของช่องเจ็ดพี่โอเคยโดนของช่องเจ็ดพี่โอเคยโดนพี่โอนี่น่าจะ Facebook ปิวไปเลยเอ้ยไม่ใช่ YouTube ปิวไปเลย
ๆอ
เออไม่รู้ยังไงเหมือนกันนะครับอ่ะก็ประมาณนี้ละกันรูปทาง
ืม
หน้าตาช่างมวยไทย สองพัน นี่ ไม่ได้โพสต์ไว้แล้วนะครับไปละเมิดลิขสิทธิ์ใครก็ไม่แน่ใจก็มาดูตอนไลฟ์สดเอาแล้วกันนะครับวันนี้ก็แปดคู่แปดคู่นะครับเข้ามาแล้วฝากพี่ๆทุกท่านแชร์หน่อยนะครับทั้ง Facebook YouTube มวยไทย สองพัน อ่าอ่ะเดี๋ยวผมไปแชร์แป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้ไม้ว่าที่เลทแล้วก็ผลของของเมื่อวานเนาะเมื่อวานของพลังใหม่
ได้ครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวต้องใส่แว่นนะ เพราะว่าตาแดง <laughs> อะไรเข้าตาไม่รู้
ไปบิ๊กเมลเทนมาครับ
เออ เพิ่งเป็นตอนเช้านี่เลย เศษอะไรเข้าตาไม่รู้ อ่ะ คู่แรกนะครับ สกายนะครับ มวยมันสนั่นเมืองสกายก็ขึ้นมาต่อกฤษดาอยู่ สิบเอ็ดแปด
ครับ
ธงชัยนะครับ ขึ้นมาเป็นต่อโชคนิรันดร์หรือว่าโยธินนะ เปลี่ยนชื่อใหม่อีกแล้ว นะครับก็
อืม
เป็นต่ออยู่ สิบเอ็ดแปด นะ ธงชัย คู่ที่สามน้ำพุเป็นต่อยอดกุมารอยู่ สิบเอ็ดแปด แล้วก็คู่เอกนะครับ ขึ้นมาต่อรองเลย ช้างศึกกับเพชรอ่าวไทยแก้มือกัน คู่ที่ห้าเนี่ยโหแสนเหลี่ยมเป็นต่อ ซีโฟ อยู่ สามสอง นะ คู่นี้มีประเด็นเรื่องรูปร่างเรื่อง รูปรูปรูปร่างนักมวยหน่อย อาจจะค่อยมาว่ากัน คู่ที่หกมาแทนทั้งคู่นะครับ แบ็กกันเจอกับเขมรแดงครับ เขมรแดงขึ้นมาเสมอ คู่เจ็ดครับ เพชรสีดำขึ้นมาเสมอชัยพล แล้วก็คู่แปดยอดธงชัยครับ เป็นต่อดาวพระศุกร์อยู่ สิบเอ็ดแปด ครับ
ก็ประมาณนี้นะครับอ่ะส่วนเมื่อวานก่อนละกันเนาะแล้วเดี๋ยววันนี้ก็ว่ากันเต็ม
ได้ครับ เมื่อวานก็ถือว่าท่านรองอาจจะผิดหวังนิดหน่อยนะสำหรับทางด้านศึกมวยไทยพลังใหม่
ๆอือฮึ
เอ้ยศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับ ก็ทุกทีเนี่ยวันจันทร์จะเป็นวันของมวยรอง แต่ก็กลายเป็นว่าเมื่อวานมวยต่อมาซะเยอะ คู่แรกสี่พลังเนี่ยเจอกับเชียร์คานเนี่ยโอ้โหหรือว่าเพชรทรงฤทธิ์เนี่ยคือลูกแข็งแรงเนี่ยเป็นรองสี่พลังชัดเจนเลยเพชรเชียงคาเพชรเชียงไอเชียไอเชียร์คานหรือว่าเพชรทรงฤทธิ์เนี่ยถอยเตะไม่พอเตะเบาเบาอีกไอ้เจ้าสีพลังเนี่ยเดินอย่างเดียวเลยเดินต่อยเดินเตะเดินปั้มเดินลุยนะเดินอัดไปเรื่อยนะสุดท้ายนี่ก็แข็งแรงกว่านะครับไล่บทยัดยัดเข่าโอ้โหตัวงงตัวงอไปหมดเลยนะสุดท้ายสีพลังก็เอาชนะเพชรทรงฤทธิ์ไปส่วนคู่ที่สองปตักเอกกับสิงห์อุดรก็ราคาก็ความเชื่อถือไม่ค่อยดีอยู่แล้วครับสำหรับเจ้าสิงห์อุดรหรือว่าสิงห์โดมนะเมื่อวานจะใช้ชื่อสิงห์โดมแต่สมุดยังเป็นสิงห์อุดรอยู่ก็เจอกับปตักเอกซิมบีมวยไทยปตักเอกเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยเดินไล่จับในปั้มตีเอาลูกแข็งแรงกดคอเด้งตีอะไรประมาณนั้นสิงห์อุดรเนี่ยถอยเตะถอยเตะถอยเตะแล้วจนชิงดำเนี่ยไปลงเอวโอ้โหคือหลายคนก็ตั้งข้อคำข้อสงสัยนะตั้งคำถามว่าเฮ้ยตั้งใจหรือเปล่ามวยชิงดำกำลังหาตัวชนะแล้วแบบไปปั้มในแล้วไปลงเอวเขาอะไรประมาณนั้นก็คือแหมคนมันประวัติมีประวัติอะเนาะนะครับผมจะทำยังไงก็ดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือสักเท่าไหร่สุดท้ายก็เป็นประตักเอกเป็นฝ่ายชนะสิงห์อุดรไปส่วนคู่รองโอ้โหกำปั้นทองคือเตะยกสี่เนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าเตะเถิดเทิงเลยเพชรอันดาเนี่ยใหญ่กว่าประมาณสิบกว่าเซนเนี่ยโดนเตะเนี่ยโอ้โหจนยุบเลยเตะจนขาอ่อนขาเปลี้ยเลยครับเพชรอันดาเดินไปเจอเตะมีขาอ่อนล้มไปเองเดินเจอกวาดล่างโอ้โหกลายเป็นว่าเมื่อวานยิ่งเดินยิ่งหลงเพชรอันดานะสุดท้ายก็เดินช้าจับไม่อยู่ก็แพ้ไปสำหรับทางด้านเพชรอันดาแพ้กำปั้นทองไปส่วนคู่เอกโอ้โหผาด่านแม่ว่าที่คู่ชกของด่วนเก้าเก้าไปซะแล้วครับเออไปซะแล้วแล้วเมื่อวานเจอของแข็งของจริงครับเพชรตนเป๋ครับคือเตะอย่างเดียวอ่ะเพชรตนเป๋เมื่อวานไม่ต้องคิดอะไรมากเลยเตะท้องเตะแขนเตะอัดเตะยัดไปเรื่อยผาด่านต้านไม่ไหวครับเจ็บเองครับโอ้โหโดนท้องโดนเตะท้องก็เริ่มมีสะดุ้งแล้วเจอเตะแขนซุดเลยเรียบร้อยนะครับสุดท้ายนี่ก็ผาด่านก็ไม่ผ่านด่านหินแพ้เพชรตนเป๋ยกสามไปแพ้น็อกเลยส่วนรอบหลังนะครับมงคลชัยเกตชัยวัฒน์ชนะน็อกก้องณรงค์พันธ์พินิจยกสองร้อยโทสอสริญญาแพ้น็อกคมนีสนจักรคาเฟ่ยกห้าซาหลวงเล็กโรงเรียนกีฬาพิษณุโลกแพ้ทัพไทยเพชรปตอแล้วก็คู่เอกนะครับเอ่อคู่แปดนะโอ้จบไวราคาก็ไหลไปทางภัยงามอยู่แล้วทางที่มาแทนนะก็ชกไปก็รู้เรื่องเลยเตะขาเหนือแสนชัยน็อกเลยภัยงาม
อือฮึ ด่วนเก้าเก้า
ที พี เอ็ม นะครับชนะน็อกไปยกสองครับ
อ่ะนี่ของเมื่อวานเนาะส่วนวันนี้ลุยกันต่อนะครับคู่แรกเปิดหัวมาเป็นกฤษดากับสกายกฤษดาเห็นว่าเมื่อเช้านี่โอ้โหมาช้ากว่าเพื่อนเลยนะ
ครับ
หน้าตาช่างอ่ะนะครับแล้วก็โอ้โหลดเยอะด้วยสุดท้ายท้ายสุดเยอะไปหน่อยก็เลยขยับ
อืม
น้ำหนักคู่นี้ตอนแรกก็ชกหนึ่งร้อยสิบสามก็กลับมาเป็นเอ่อเพิ่มเป็นชกหนึ่งร้อยสิบสี่นะครับชกหนึ่งร้อยสิบสี่กฤษดาก็ลดสองปอนด์
ครับ อืม
ส่วนสกายเข้ามา หนึ่งร้อยสิบสามจุดหนึ่ง เหมือนกับสกายต่อให้ปอนด์นึงเอาพูดง่ายๆเถอะ
อืม
นะครับ
ใช่ใช่ ใช่
อ่ะก็ประมาณนี้กฤษดาช่วงหลังนี่สองไฟต์หลังนี่แกก็น้ำหนักหน้าตาชั่งนี่สองปอนด์กว่าทั้งสองไฟต์เลยนะอ่าไฟต์ก่อนชนะแต่ไฟต์สุดท้ายมาไฟต์สุดท้ายอะแพ้อ่าไฟต์สุดท้ายอะแพ้นะครับ
ไม่ไม่ค่อยสวย อืม
วันนั้นที่แพ้แพ้ใครหน้ากฤษดาไฟต์ล่าสุดแพ้น็อกเพชรเรนู เตะขาเขาจนแบบว่าเขาเจ็บขาแล้วนะ
อืม ใช่ครับ อืม
อ่าสุดท้ายมาน่าจะมาโดนเข่า
กดไม่ลง
มาโดนเข่าแล้วพลิกกลับมาแพ้น็อกไปเลยสำหรับกฤษดานะครับส่วนน้ำเงินก็อย่างที่เรียนไปสกายนุ้ยสี่มุมเมือง
อืม
ไฟสุดท้ายนี่ชนะริมเขื่อนเอาไว้นะครับ ชนะริมเขื่อนเอาไว้ก็วันนั้นก็น็อกยกสี่เลยแต่ว่ายกสามเนี่ยโดนแข้งเขามีสะดุ้งเหมือนกันนะ
ครับ
พอมาเกาะในยัดเข่าเปี้ยงเดียวนะครับก็พลิกเกมกลับมาชนะน็อกยกสี่ริมเขื่อนสำหรับเจ้าสกายครับ
อืม อ่ะ ก็ คู่นี้นี่ถ้าเล่นสภาพร่างกายเนี่ย ก็ต้องเอียงๆไปทางสกายนะ ฟอร์มก็กำลังดีด้วยนะครับ ล่าสุดก็เพิ่งชนะน็อกมา แต่ล่าสุดเดือนตุลาเลย ส่วนทางด้านกฤษดาเนี่ย โอ้โห คือทำเขาได้แต่พอโดนเองไม่ดี เป็นอย่างนี้ประจำครับ กฤษดาเนี่ยช่วงเช้าเนี่ยจะมีปัญหาตลอด คือหน้าตาจะลดเหนื่อยจะอิดโรยอะไรยังไงก็ไม่ทราบ แต่พอกลางคืนไปชกเนี่ย โอ้โห เอาแรงมาจากไหนไม่รู้ นะครับ แล้ววันนี้เจอกับสกายเนี่ย สกายเขาบอกว่าการฟิตซ้อมเนี่ยเขาก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยดี ไม่ค่อยฟิตเปรี้ยเท่าไหร่ เพราะว่าเขาติดเรียนด้วยอะไรประมาณนั้น คราวนี้ก็หนักใจเลยครับ <chuckles> คราวนี้ก็หนักใจเลยว่าเอายังไงดี
อืม
กฤษดาตอนเช้าก็มาไม่ดี แต่สกายให้สัมภาษณ์ก็บอกว่าช่วงนี้ก็เรียนไปด้วย โอ้โห ก็ ดูไม่ค่อยแจ่มทั้งคู่เท่าไหร่ แต่คู่นี้ผมว่าน่าลองไว้ออกตัวดีกว่า เอาลองกฤษดาไป ตอนเช้าอาจจะลดเหนื่อยหน่อย แต่ดูแล้วชกเย็นน่าจะมีเวลาฟื้นพอสมควร ชอบกฤษดาน่าลองไว้ออกตัวครับ
อือหืออ่ะส่วนคู่ที่สองนะครับเป็นธงชัยนุ้ยสีมุมเมืองครับเจอกับ สารคาม โยธินแมกนัมโชคนิรันดร์นะครับมุมน้ำเงิน
อืม อืม
คนเดียวกันครับคู่นี้ผมว่าเขาก็มีอาวุธอันตรายทั้งคู่นะอ่า
ครับ
มีความหนักความแรงทั้งคู่น่าจะ ใส่กันสนุกอะครับคู่นี้ครับ
ใช่ ๆ ๆ นะครับผม คู่นี้มีโอกาสไม่ครบยกสูงมากๆเลยนะครับ ก็ตอนนี้สายตับเนี่ยเป็นรองอยู่แค่ ห้าสี่ เท่านั้นนะ ผมว่าใครที่ลุ้นไม่ครบยกเนี่ยลุ้นได้
อืม
ราคากำลังได้ลุ้นเลยนะครับ ก็แน่นอนธงชัยเนี่ย ถ้าถามว่าความหลากหลายในช่วงนิรันดร์เนี่ยหลากหลายกว่าแน่ แต่เรื่องหนักแรงต้นๆเนี่ยก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าธงชัยนี่โคตรดีนะล่าสุดก็ชนะเจ้าเพชรภูผาสิทธิ์เจ๊แดงมา ส่วนหน้าโชคนิรันดร์ล่าสุดก็น็อกเพชรกาฬสินธุ์สอชัยเจริญมากำลังดีกำลังแรงทั้งคู่เลยนะครับ คู่นี้ปล่อยๆก็อยู่ที่ทางฝั่งของโยธินหรือว่าโชคนิรันดร์ หกสิบหกสิบเอ็ด เลยนะ ส่วนธงชัยเนี่ยไปปล่อยแค่ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด เท่านั้น ดูเหมือนเวทจะเล็กกว่านะ อืม ดูเหมือนเวทจะเล็กกว่าหน่อยนะครับผม
อือฮึ
แต่คู่นี้เนี่ย แหมผมมองว่าใครพลาดใครหล่นได้เลย ดูความหนาเนี่ยธงชัยหนาปักเลยนะ คือน้ำหนักเนี่ยอาจจะเล็กกว่าก็จริง แต่ดูรูปร่างแล้วเนี่ย โอ้โห ผมไม่รู้ว่าเขาไปเล็กกว่าอยู่ส่วนไหน ความหนาเนี่ยเป็นรองธงชัยเยอะเลย อ่ะ คู่นี้ผมชอบธงชัยต้นๆแล้วกัน วูบวาบดีกว่านะ ผมว่าโดนต่อโดนทีต่อทีเนี่ย ผมยังเอียงไปทางฝั่งของธงชัยนะครับ
คู่รองครับเป็นน้ำพุ น้ำพุเจอกับยอดกุมารหรือว่ากุมารทองเดิมนะครับ คู่นี้ไม่เคยเจอกันนะน้ำพุก่อนหน้านี้ฟอร์มแรงมากๆครับแล้วก็มาสะดุด
ครับ อืม อืม
แพ้น็อกยกสี่ด่วนนั้นโดนล้วงท้องนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ทำฟอร์มกลับมาใหม่ มาชนะเพชรใหม่โดนนับก่อนด้วยนะแล้วก็มาชนะเพชรพนัทนะครับแล้วครั้งสุดท้าย
ครับ
มาชนะปลายฟ้าวันนั้นเก๋ากว่า ก็ตอนนี้น้ำพุเองกำลังทำฟอร์มอ่ะอยากจะขอกลับไปแก้มือล้างตาด่วนอีกสักครั้งหนึ่ง ขอน้ำหนักสักสองปอนด์นะครับเจ้าที่แล้วที่แพ้นี่ได้ปอนด์เดียวแล้วก็วันนั้นน่ะเหมือนกับว่าสภาพร่างกายเขาบอกว่ามาไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ไม่ค่อยอยากพูดเยอะเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าแบบมาแพ้แล้วแก้ตัวอะไรประมาณนี้นะ
อืม อืมอืม
ส่วนยอดกุมารก็แหมฟอร์มหลังๆแรงไม่แพ้กันนะ ชนะมารวดๆเหมือนกันนะครับน็อกยกสองโคชิชนะบั้งไฟโก้ ชนะคะแนนไฟแรงน้ำพุนี่ก็บูก็ได้ บุญก็ได้เนาะไหมเนาะเดินได้ถอยเป็นนะครับส่วนยอดกุมารเองอาวุธคมเก๋าแล้วก็ลูกที่ทำให้คู่ต่อสู้ล้มเนี่ยแกทำเก่งนะ
ครับผม
ทั้งจับขาเททั้งวงในบิดหักพวงมาลัยอ่าประมาณนี้นะครับคู่นี้
อืม อืม คู่นี้ก็ถือว่าถูกที่ถูกเวลา นะครับผมกำลังสดกำลังแรงทั้งคู่นะครับ
ครับ
น้ำพุก็เพิ่งชนะปลายฟ้ามา ส่วนยอดกุมารล่าสุดก็ชนะไฟแรงมานะ ก็ถือว่าฝีมือกำลังเข้าที่เข้าทางทั้งคู่ น้ำหนักไปปล่อยน้ำพุจะลอยกว่าโลนึงนะครับ ห้าสอง ยอดกุมาร ห้าสิบเอ็ด นะครับ การฟิตซ้อมก็อยู่ ค่ายดีอะนะครับ น้ำพุก็ซ้อมอยู่ไกลศิลภพนะ ส่วนยอดกุมารก็ซ้อมอยู่รถสวยจ่าเจต นะครับ ซึ่ง ผมถึงถ้าถามถึงความยืดหยุ่นนะ เกมระยะปลายๆเนี่ย ผมเอียงๆไปทางน้ำพุนะ ดูว่ามีลูกตื้อ ลูกบู๊ ลูกบด ลูกแรงดีอยู่นะครับ ผมมองว่าเวลาจะหมดจะหมดเนี่ย ผมมองว่าน้ำพุเนี่ยยังมีลูกฮึดกว่านะครับ ถ้าเทียบกับยอดกุมารเวลาใกล้หมดนะ คนนี้ผมเอียงๆไปทางน้ำพุไว้ก่อนละกัน
คู่เอกของรายการนะครับเป็นเพชรอ่าวไทยกับช้างศึกครับ ก็ล่าสุดเจอกันมาไม่ต้องฉีกคู่วันนี้จับมาแก้มือล้างตานะครับครั้งแรกที่เจอกันมาได้ช้างศึกเออ เพชรอ่าวไทยชนะมานะครับวันนั้นก็เบียดเบียดกันนะครับช้างศึกเองก็เตะขวาต่อยขวาดีครบเครื่องส่วนเพชรอ่าวไทยยกสามยกสี่อ่ะแกมาได้ลูกเดินเบียดวงในแต่ว่าจุดที่เปลี่ยนเกมคือขึ้นมายกห้าเนี่ยช้างศึก
ครับ
ไปโดนกรรมการเตือนทีหนึ่งนะครับแล้วก็แพ้เลยค้างคาใจเที่ยวนี้ขอมาแก้มือล้างตาช้างศึกก่อนหน้านี้นี่สดมากๆนะยี่สิบห้าไฟต์ยี่สิบห้าไฟต์นี่ไม่ไม่แพ้ใครเลยเพิ่งมาสะดุดกับเจ้านี่แหละ
อืม
เจ้าเพชรอ่าวไทย
ใช่ อ่ะ วันนี้ก็มาแก้ตัว นะครับ ผมก็มองว่า มีโอกาสพลิกได้นะ ด้วยเรทราคาตอนนี้ที่มันคุกกี้สูสีมากๆ หลายคนก็มองว่า เฮ้ย วันนั้นก็ดูแพ้ไม่เยอะนะ วันนี้มาเจอมวยเก๋าอย่างเพชรอ่าวไทยเนี่ย
อืม
ผมก็มองว่าน่าจะมีโอกาสแก้มือได้ ผมชอบช้างศึกอีกไฟต์หนึ่ง ดูแล้วถ้าไม่มีรูพลิกเขาคงไม่มาสู้อีกไฟต์หนึ่งแน่นะ ชอบทางด้านช้างศึกครับ
อ่ะนี่คือสี่คู่ช่วงแรกทางหน้าจอทูยี่สิบสี่นะครับส่วนช่วงหลังเนี่ยเป็นเอ่อ ซี โฟร์ เจอกับ แสนเหลี่ยม เดี๋ยวนะ ซี โฟร์ แหมตุยหนุยมาเลยนะ ซี โฟร์
เนอ
อาจารย์กอบส่งมาให้ผมแกบอกว่าน่าจะส่งให้ไหมนี่แหละนะครับคู่นี้นี่เคยต่อยกันเจ็ดครั้งเลยนะ ซีโฟร์ เคยชนะหก
อืม
มุมแดงเคยชนะหกแพ้หนึ่งแต่วันนี้เขาบอกว่ามาแบบกระทันหันซ้อมน้อยกว่าแต่ได้น้ำหนักสามปอนด์ แต่เสียเปรียบรูปร่างเห็นชัดครับสถิติอยู่ที่มุมแดงครับรูปร่างอยู่ที่มุมน้ำเงินคู่นี้ผมว่าสองพักสองนะ
อืม ใช่ครับ ก็คู่นี้ชกสองพักสองแน่ๆ แต่ด้วยรูปร่างแล้วเนี่ย
อืม
โอ้โห ผมลุ้นซีโฟไม่ลงจริงๆนะ ด้วยความที่ตุ้ยนุ้ยของเขานะ
<laughs> ครับ
เออ คือมาต่อยแบบชั่งน้ำหนักด้วยอ่ะนะ ยังไงผมมองว่าแสนเหลี่ยมเนี่ยดูทรงดูดีกว่าแหละ
เออ
แต่ผมไม่เคยเห็นซีโฟนะ คู่นี้ไม่ ไม่เคยเห็นทั้งคู่แหละ นะ แต่ยังไงดูรูปร่างแล้วแหมผมลุ้นซีโฟไม่ลงจริงๆ คือบูสู้ดีก็จริงนะ แต่พอโดนหนักๆแล้วจะยุบไหม เพราะว่ากล้ามนงกล้ามเนื้อเนี่ย เวลาโดนหนักๆดูเป็นรองแสนเหลี่ยมแน่ๆ เพราะว่ากล้ามเนื้อน้อยไปหน่อย นะ ก็ชอบแสนเหลี่ยมอะครับ ก็ดูแล้วก็มาแก้มือได้ละกัน
อืม อ่ะส่วนคู่ที่หกนี่เป็น แบ็กกันนี่มาแทนรถซิ่งอะนะ นะครับแบ็กกันมาแทนรถซิ่งนะครับเจอกับเขมรแดงสอจิตสนองชาติเขมรแดงนี่เขาบอกว่าเคยต่อยระดับ
อืม
หน่วยเก้าเก้าเลยนะ <laughs> ที่พี่กอบส่งข้อความมานะ
เออ
เออ
ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน นะ แบ็กกันเนี่ยเห็นไว้แล้วนะครับผมก็ถือว่าชกไว้ล่าสุดเนี่ยมาแพ้จอมโหดนุ้ยซิวเมือง จอมโหดเล็กนะ ก่อนหน้านี้ก็แพ้น็อกภูดาว แพ้น็อกไปนะ ผมก็มองว่าก็ดูไม่เท่าไหร่ นะ แต่น้ำหนักไปปล่อยนี่น่าสนใจคือแบ็กกันเนี่ย ผมไปย้อนดูนะ คือวันที่เขาชกกับทางด้านภูดาวเดือนมิถุนาเนี่ยเขาไปปล่อยสี่สี่สี่ห้าเอง
อ่ะฮะ
แต่เขมรแดงเมื่อเช้าเนี่ยมา มาดูเนื้อตัวให้ตอนเช้าเนี่ย ไปปล่อยสี่แปดเลย ผมว่าแบ็กกันเนี่ยห่างจากตอนนี้เนี่ยประมาณ
อืม
สามสี่ เดือนเนี่ย เออ สี่ห้า เดือนเนี่ย น่าจะโตมาอ่ะเต็มที่เลยก็ไม่เกิน น่าจะไม่เกินเขมรแดงแน่ๆ ผมชอบเขมรแดงละกัน อืม
คู่ที่เจ็ดนี่เพชรสีดำกับชยพลนะครับหรือว่าจอมโหดเดิมอ่ะเพชรสีดำเคยชนะมาแต่ตอนชนะมาตอนนั้นนี่ชยพลแกเพิ่งเพิ่ง
ครับ
เพิ่งกลับเข้ามาใหม่ๆสภาพร่างกายจะสู้ตอนนี้ไม่ได้ตอนนี้สภาพร่างกายจะจะดีกว่า
อืม ใช่ ก็ชยพลเนี่ย แหม ก็หลายคนก็หวังให้บู๊ต้นๆนะ แต่ช่วงหลังนี่ก็อาจจะไม่ค่อยได้ เป็นใจสักเท่าไหร่ ส่วนเพชรสีดำเนี่ย โอ้โห คือ ปอดเล็กนะ คือเห็นยกสี่ยกห้านี่เหมือนเห็นระเบิดนะ จะหมดแรงให้ได้ นะครับผม ก็ล่าสุดที่เห็นคือแพ้แสนสดเล็กเนี่ย โอ้โห อาการออกชัดเจน เอาวันนี้มาเจอกับชยพลเนี่ย คือชยพลจะแพ้จะแพ้เนี่ย ผมมองว่ายังไงก็มีลูกฮึดลูกบู๊ลูกสู้ลูกขยันดีกว่า นะครับผม คู่นี้ผม แหม ก็เอียงๆอะนะ เอียงๆไปทางเจ้าชยพลดีกว่า เออ ราคาเสมออยู่ที่เพชรสีดำผมว่า น่ากลัว คือไม่รู้จะหมดตอนไหนไม่รู้นะ ผมเอียงๆไปทางชยพลละกัน
คู่สุดท้ายนะครับเป็นยอดธงชัยกับดาวพระศุกร์ ยอดธงชัยก็โอ้โหเตะต่อย โชว์พลังพอสมควรนะแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับส่วนดาวพระศุกร์เก๋ากว่าแน่ครับรายนี้ครับ คือต้นๆนะเก๋ากว่าแน่แต่แรงปลายของดาวพระศุกร์เนี่ยเสียวๆหน่อย
อืม ใช่ครับ คือต้นๆเนี่ย ดาวศุกร์เนี่ย ผมเห็นหลายไฟต์แล้วนะ คือ เขาบอกว่ามีหมัดดี แต่เขาก็ต่อยน้อยกว่าที่คาดหวังไว้นะ หลายๆไฟต์นี่ อืม แต่ผมก็ต้องเล่นยอดธงชัยไปก่อน นะ อย่างแรกเลยคือดู ลูกบูลูกสู้ล่าสุดแล้วโหน่าเชียร์กว่า นะครับผม ผมว่าดาวพระศุกร์ช่วงหลังมียุบมีย่นให้เห็นบ่อยๆนะ แล้วก็อาจจะเสียเปรียบน้ำหนักหน่อยนะ แต่ผมมองว่า
ครับ
ดูว่าสภาพร่างกายช่วงหลังดีกว่านะ ชอบยอดธงชัยครับ
อ่ะมาให้ทวนให้ผมหน่อยแปดคู่วันนี้นะครับเพชรยินดีอ่าวันอังคารมวยมันสนั่นเมือง
ได้
นะครับสิบสองธันวาคมหกหก
นะครับ ก็คู่แรกชอบกฤษดานะ คู่สองชอบธงชัย คู่สามชอบน้ำพุ คู่สี่ชอบช้างศึก คู่ห้าชอบแสนเหลี่ยม คู่หกชอบเขมรแดง คู่เจ็ดชอบชัยพล แล้วก็คู่แปดชอบยอดธงชัยนะ ประมาณนี้ครับ
อ่ะประมาณนี้นะครับ ครบถ้วนทั้งแปดคู่นะครับฝากไว้นะอยากลุ้นมวยกับเอกชุมพรก็ แอท เอ็ม ยู สามแปดเก้า นะครับตามตัววิ่งด้านล่างเลยส่วนพักยกไม้เขียงหมูก็ แอท เอ็ม ไอ เค อี เก้าเก้า นะครับอ่ะขอบพระคุณครับเดี๋ยวเจอกันในกลุ่มตอนหกโมงเย็นเนาะไม้ส่ง
ครับผม
รอส่งราคาอยู่ขอบพระคุณทุกการติดตามทุกข้อความครับสวัสดีครับ
ใช่ครับ ครับ